ถึงกาลเวลาธรรมะ ยามค่ำคืน ดวงอาทิตย์ก็อัสดง ตกดินไปแล้ว ยามค่ำคืน ธรรมะอันเป็นมงคลชีวิตฟังธรรมตามกาลเวลาย่อมเป็นมงคลชีวิตแก่จิตใจ ของพวกเราทั้งหลาย อันเราชาวเราทั้งหลาย จะพึงสดับรับฟัง พระธรรมทุกๆวัน ธรรมะยามค่ำคืน ส่วนอาจารย์ก็ ธรรมะ ก็ เกิดขึ้นดีในสถานที่อันสงบสงัด ยามเวลาค่ำคืน อาจารย์ก็ต้องฟัง เสียงจิ้งหรีดขับกล่อมดนตรีให้ฟัง อาจารย์ก็ฟังจิ้งหรีดมัน ขับกล่อมดนตรีให้ฟังอยู่ทุกๆวันทุกค่ำคืน ฟังจิ้งหรีดขับกล่อมดนตรีให้ฟัง ก็ไพเราะดีเหมือนกันแหละ ผู้ฟังทั้งหลาย แล้วก็ นั่นแหละ ธรรมะจริงๆแล้วก็ มันมี ธรรมะทั้งเป็นการเทศนา เป็นบุคลาธิฐาน อุปมาอุปไมยประกอบเข้ามา ให้เรานั้น ได้รู้ธรรมเห็นธรรมพิจารณาธรรมเห็นธรรมในกายเวทนาจิตธรรม ธรรมในกายเวทนาจิตธรรมก็คือไตรลักษณ์ จะได้รู้จักพิจารณา รู้จักอาณาจักรของมาร นั่นแหละ มารระดับใหญ่ระดับสูงก็มี จิตใจดวงธาตุรู้ของเรานี้ เปรียบเสมือนกับพญามาร เป็นมารลูซิเฟอร์เป็นพญามาร เป็นซาตาน ซึ่ง เป็นมารเพราะเหตุว่า หลง ก็เพราะว่าจิตดวงธาตุรู้นั้น เข้ามาอาศัยอยู่ในโลกใบนี้ เข้ามาอาศัยอยู่ในธาตุสี่ขันธ์ห้านี้ เข้ามาอาศัยอยู่ในธาตุสี่อันนี้ เป็นสมบัติของบิดามารดา แต่ก่อนนั้นก็ไม่มีตัวมีตนหรอกไม่มีรูปร่างตาหูจมูกลิ้นกายไม่มีรูปร่างความเป็นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกก็ไม่มี มีแต่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนั่นแหละ เป็นบุญบุญ ดวงจิตธาตุรู้นี้ที่ว่าเป็นมาร เป็นมารลูซิเฟอร์ เป็นซาตานเป็นพญามารนั้นที่อาจารย์ให้นามเช่นนี้ ก็เพราะว่าดวงจิตของเรานั้น ได้เข้ามา สร้างอาณาจักรของตน เรียกว่าสร้างอาณาจักรของ พญามาร มารคือดวงจิตธาตุรู้นี้เป็นจอมมาร เป็นมหาโจรเป็นจอมมาร เป็นมารลูซิเฟอร์ เพราะว่าเข้ามาอาศัย มาสร้างอาณาจักรของตน สร้างอาณาจักรของตนคือหลงเข้ามาเกิด มาสร้างรูปร่างกาย เมื่อหลงเข้ามาถือปฏิสนธิแล้วก็ก่อให้เกิดเป็นรูปเป็นร่างมีตาหูจมูกลิ้นกายขึ้นมา นั่นแหละ เรียกว่าก่อให้เกิดอาณาจักรคือตาหูจมูกลิ้นกายนี้ขึ้นมารูปร่าง ก่อให้เกิดเวทนาความสุขความทุกข์ขึ้นมา เป็นวิบาก ทางธรรมท่านเรียกว่าวิบาก อาณาจักรของมารคือความสุขความทุกข์ในกายความสุขความทุกข์ในใจคือความรู้สึกนึกคิดดีชั่ว คือสังขารนั่นเอง คือธรรมอารมณ์ต่างๆมันก็เกิดตามขึ้นมา เพราะดวงจิตธาตุรู้นั้น เรียกว่าเป็นมาร เป็นพญามารเป็นจอมมาร เป็นมารลูซิเฟอร์ เพราะว่าได้เข้ามาถือ ปฏิสนธิเพราะโลกเขาก็อยู่ของเขาอยู่อย่างนั้น ไม่รู้ว่ามันหลงเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้มัน ไม่รู้ว่าดวงจิตธาตุรู้ของแต่ละคนแต่ละคนแต่ละดวงนั้น ไม่รู้ว่ามันเป็นจอมมาร จอมโจรมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันเป็นมารลูซิเฟอร์ เป็นมารเป็นซาตานเป็นพญามารตั้งไหนแต่ ตั้งไหนก็ไม่รู้มันเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ไม่รู้มัน ความจริงโลกใบนี้เขาก็อยู่ของเขาอยู่อย่างนั้นแหละ ชาวเราทั้งหลาย เขาก็อยู่ของเขาอยู่อย่างนั้นนะโลกใบเนี้ย เขาไม่ได้เป็นอะไรเลย ธาตุสี่โลกนี้ก็มีแต่ธาตุดินน้ำไฟลมนั่นแหละ ดวงจิตธาตุรู้ของเรา หลงเข้ามา ถือปฏิสนธิในธาตุอันนี้ มาสร้างอาณาจักร คือตาหูจมูกลิ้นกายก่อให้เกิดรูปร่างตาหูจมูกลิ้นกายขึ้นมา แล้วก็เกิดเวทนาความสุขความทุกข์ในกายขึ้นมาเกิดความสุขความทุกข์เกิดจากการกระทบสัมผัสเกิดเวทนาความสุขความทุกข์ในใจขึ้นมา เกิดก่อให้เกิดสังขารความรู้สึกนึกคิดดีชั่วขึ้นมา ก่อให้เกิดธรรมอารมณ์การกระทบอะไรต่างๆความทรงจำต่างๆอาณาจักรของมารมีทั้งส่วนหยาบและส่วนละเอียด มารคือจิตดวงธาตุรู้ของเราเป็นจอมมารอย่างแท้จริง แล้วก็ มีลูกน้องของตนอีกต่างหาก จิตดวงธาตุรู้ของเรา เป็นมารเป็นมารลูซิเฟอร์ เป็นซาตานเป็นพญามารแล้ว จิตดวงธาตุรู้ของเรานี้ มันเป็นมารแล้วมันก็มีบริวารของมัน เรียกว่าบริวารของมาร ตั้งแต่ ความเห็นผิดในกายเวทนาจิตธรรม ว่าเป็นตน ตนเป็นกายเวทนาจิตธรรม นั่นแหละ จำพวกความเห็นผิดในกายเวทนาจิตธรรมว่าเป็นตนตนเป็นกายเวทนาจิตธรรม ใจธาตุรู้เป็นกายเวทนาจิตธรรม กายเวทนาจิตธรรมเป็นธาตุรู้ เนี่ยเรียกว่า มันเป็นลูกน้องของพญามารของมารลูซิเฟอร์ แล้วก็ ความยินดีความยินร้ายอนุสัยความยินดีร้ายในกายเวทนาจิตธรรม ก็เป็นลูกน้องของ พญามาร เรียกว่า หลานพญามาร แล้วก็เข้ามา เหลนพญามารหลานพญามาร เข้ามาถึงอนุสัย ราคะ อนุสัยความยินดียินร้ายในกายเวทนาจิตธรรมอนุสัยความยินดียินร้าย กามราคะปฏิฆะเนี่ย ความพอใจไม่พอใจจำพวกเนี่ยเรียกว่าพ่อแม่ของ เป็นพ่อแม่ของพญามาร เป็นพ่อแม่ของ หลานเหลนเป็นพ่อแม่ของลูกพญามารหลานพญามารนั่น หลานพญามารก็คือความเห็นผิดในกายเวทนาจิตธรรม ลูกของพญามารก็คือ อนุสัยความยินดีร้ายกิเลสอย่างกลางนั่นแหละ ก็คืออุปทาน ความยึดมั่นถือมั่นในกายนั่น ความอนุสัยความพอใจและไม่พอใจความยินดีร้ายนี่เป็นพ่อแม่ ของ ลูกหลานพญามาร แต่ปู่ของพญามาร จอมมารอันใหญ่ ก็คือดวงจิตธาตุรู้ของเรานั่นเป็นจอมมาร เป็นจอมมารเป็น ซาตานที่แท้จริงเป็นจอมมารอย่างแท้จริง เรียกว่าเป็นปู่ย่าของมาร นั่นแหละเป็นปู่ย่าของลูก ลูก เป็นปู่ย่าของ พ่อแม่ ลูกหลานพญามาร นั่นแหละเป็นมาร อันใหญ่เลยทีเดียว เรียกว่าเป็นมารอันใหญ่จิตของเรานี่เป็นโจร เพราะโลกเขาก็อยู่ของเขาอยู่อย่างนั้นแหละ ตัวเองก็หลงมาสร้างอาณาจักรของตน มาคลอดลูกคลอดหลานมา คลอดลูกคลอดหลานออกมาคลอดลูกคลอดหลานก็คือ คลอดความเห็นผิดออกมาคลอดตัณหาอุปาทานในกายเวทนาจิตธรรมขึ้นมา คลอดอนุสัยความยินดียินร้ายกามราคะปฏิฆะในกายเวทนาจิตธรรมขึ้นมา ความหลงในกายเวทนาจิตธรรม ตัวเองก็มาคลอดลูกคลอดหลานออกมา นั่นน่ะคลอดลูกคลอดหลานออกมา อยู่ในอาณาจักรของตน อาณาจักรของจอมมารคือกายคือเวทนา คือจิต คือธรรมอารมณ์ เป็นอาณาจักรของมาร ของซาตาน นั่นน่ะ เพราะฉะนั้นผู้ฟังเอ๋ย ธรรมะอันนี้ก็เป็นอุปมาอุปไมย เหมือนกับมารภายนอกนั่นแหละ มารภายนอกก็มีความเห็นผิดอะเนาะ มารภายนอกบางทีก็จะมีความเห็นผิดนั่นแหละ เมื่อมีความเห็นผิดก็ตัวเองมีความเห็นผิดแล้วก็ ต้องการสร้างอาณาจักรใหญ่โต มารนั้น มีความเห็นผิด แล้วก็มีอาณาจักรหนึ่งของตนแล้วก็ต้องการที่จะมีบริษัทบริวาร มีบริษัทต้องการที่จะมีบริษัทบริวารของตนมากมายเยอะแยะ เพื่อเป็นกำลังของตน เป็นกำลังของพญามาร มารก็มีความเห็นผิดนั่นแหละ มารเป็นมิจฉาทิฏฐิ เรียกว่ามารมิจฉาทิฏฐิ มารข้างนอกก็เหมือนกันเป็นรูปเปรียบเข้ามาให้เห็นมารข้างในนั่นแหละ พวกเราทั้งหลาย นั่นนะ มารข้างนอกเขาก็ ตอนนี้มันก็มีทุกภพทุกภูมิเลยมันก็มีมารอยู่ มันมีมารมีซาตานอยู่ มันมีพญามารอยู่ ในโลกมนุษย์เราก็มีมารเหมือนกัน มารคือคนมิจฉาทิฏฐิอย่างนี้เป็นต้น กลุ่มพวกคนมิจฉาทิฏฐิเขาก็ ในใจของเขาเป็นมารเขาก็มีความคิดที่เป็นมารนั่นแหละเขาก็มีความคิดที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเขามีความเห็นผิด เขาก็มีความคิดที่เป็นมารเขาก็ต้องการมีบริวารบริษัทบริวาร เขาก็ต้องการมีบริษัทบริวารของเขาเหมือนกัน มารคือความเห็นผิดในจิตใจของคนเราน่ะ คนเราก็มีมาร มนุษย์คนเราก็เป็นมารได้ แล้วเมื่อตนเองเป็นมารเป็นมิจฉาทิฏฐิก็มีความคิดเห็นผิดต้องการมีบริษัทบริวาร เป็นพรรคพวกของตนเองพร้อมที่จะทำบาปกรรม ทำในสิ่งที่ชั่วช้าเร็วทำ เสมอ เพราะตนเองเป็นพญามารไง ตัวเองเป็นพระ เป็นพานเป็นพญามาร นั่นน่ะมารทุกภพทุกภูมิมารใน ชั้นของ อาสูรก็มี มารในชั้นของเทวดาก็มีเหมือนกัน คือเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ กลุ่มของยักษ์ของอาสูรเขาก็ มีกลุ่มของเขา ที่เขาเป็นมิจฉาทิฏฐิเขาเป็นมารก็มีเขาก็ต้องการครอบครองอาณาจักรของเขา อยู่เป็นเวลานานเขาก็ต้องการมีบริษัทบริวาร เป็นอาสูร แบบพวกเขา นั่นแหละเขาก็ต้องการมีบริษัทบริวารที่เป็นอาสูรเช่นเดียวกับเขา แล้วพญามาร พญามารนั้น เมื่อมีบริษัทบริวารต่างๆแล้วก็ แน่นอนแหละก็พร้อมที่จะก่อกรรมที่ไม่ดีพร้อมที่จะรบกันเหมือนกัน มารอสูรเขาก็มีการรบลาฆ่าฟันกันเหมือนกัน นั่นแหละก็เพราะว่าใจของเขามันเป็นมารไงเป็นมารลูซิเฟอร์ไงเขาไม่รู้จักไงเขาก็เลยมีความเห็นผิดอ่ะมีความคิด มีความคิดผิดมีความเห็นผิด ไปต่างๆนานาเนี่ยเทวดาที่เป็นมารก็ยังมีเลย นั่นน่ะเขาคิดดูแล้วกัน กลั่นแกล้งมนุษย์คนเราสารพัดนั่นก็มีเหมือนกัน ก็มีสารพัดนั่นน่ะ ครูบาอาจารย์ออกบำเพ็ญพจน์ก็บางครั้งก็ยังมีเทวดามิจฉาทิฏฐิ ตัวเองเป็นมารก็ไม่รู้แต่ว่า ด้วยอำนาจตบะธรรมของครูบาอาจารย์ก็ทำให้มารนั้นกลับใจ ทำให้มารที่เป็นเทวดานั้นก็กลับใจเป็นบัณฑิตได้เหมือนกัน มารในใจมนุษย์คนเราก็เหมือนกัน ในใจมนุษย์แต่ละคนนั้นถึงจะเป็นมารแต่มารถ้า ได้ยินได้ฟังพระสัทธรรมแต่มารก็พร้อมที่จะกลับตัวกลับใจเหมือนกันนั่นแหละ พร้อมที่จะกลับตัวกลับใจ เป็นสมาธิทิฏฐิได้ เพราะฉะนั้น อย่างในศาสนาคริสต์ก็มีเหมือนกันน่ะในตำนานเนี่ย อาจารย์ก็เอาชื่ออันนี้มาใช้นะก็ จากการที่ได้ยินประวัติของ ตำนานของพระเจ้าการนับถือพระเจ้าของศาสนาคริสต์น่ะ ในตำราในตำนานของเขาก็ เขามี มันมี มารคนหนึ่งก็ชื่อลูซิเฟอร์นั่นแหละ อาจารย์ก็เอามาพูดมาประกอบพอดีนึกขึ้นได้ก็เลยว่าเอามาเป็นอุปมาก็เอามาพูดให้เห็นตัวมารในใจแต่ละคนให้ชัดเจนนะ อาจารย์ก็เลยตั้งชื่อว่ามารลูซิเฟอร์ว่าใจธาตุรู้ของเราแต่ละคนเนี่ยเป็นจอมมารเลยเป็นมารลูซิเฟอร์อย่างแท้จริง เป็นจอมมารเลยทีเดียวเป็นพญามารด้วย แล้วก็มาสร้างอาณาจักรอยู่ในโลกใบนี้ หลงมาถือกำเนิด มาอาศัยอยู่ในธาตุขันธ์แล้วก็ มาจี้มาปล้นว่าเป็นตนเป็นของตนนั่นแหละมายึดถือ รูปร่างกายเวลาปรากฏมา เจริญเติบโตขึ้นมาแล้วปรากฏมามีรูปร่างตาหูจมูกลิ้นกาย ก็มาเห็นผิดว่าเป็นตนเป็นของตน นั่นแหละถึงวันเวลาลมหายใจขาดสิ้นไปตนเองก็ต้องจากร่างกายนี้ไปจากธาตุสี่ดินน้ำไฟลมมาเมื่อมีการมาแล้วก็จะต้องมีการจาก เมื่อ มีการมาแล้วก็จะต้องมีการจากแน่นอน นั่นแหละ ก็คิดดูแล้วกันน่ะ นี่มัน อันนี้พูดถึงว่า แต่พูดถึงว่าเราจะทำลาย ที่อยู่ของมันได้ยังไง เราก็ต้องทำจิตของเราให้สงบเข้ามา กำหนดบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆให้จิตสงบเข้ามา เมื่อจิตสงบเข้ามาแล้วเราก็ออกพิจารณา ทำลายอาณาจักรของมารคือการพิจารณากายพิจารณาความสุขความทุกข์ในกาย พิจารณาความสุขความทุกข์ในใจ พิจารณาความ รู้สึกนึกคิดดีชั่วพิจารณาธรรมอารมณ์ อันนี้เป็นที่อยู่ของมาร เป็นอาณาจักรของมาร เป็นที่อยู่ของมารเป็นที่อยู่ของหลานพญามารเป็นที่อยู่ของ ลูกพญามารเป็นที่อยู่ของพ่อแม่ของเป็นที่อยู่ของ พ่อแม่พญามาร เป็นที่อยู่ของปู่ย่าตายาย เป็นที่อยู่ของปู่ย่า ตายายของพญามารเป็นที่อยู่ของปู่พญามาร ที่บอกว่าดวงจิตธาตุรู้เราเนี่ยแหละ เป็นจอมมหาโจรทุกๆคนน่ะดวงจิตธาตุรู้ของแต่ละคนนั่นแหละ เป็นจอมมารเป็นพญามารเป็นมารลูซิเฟอร์ นั่นแหละมาจี้มาปล้น มาหลง เข้าใจว่าเป็นตนอย่างแท้จริงแล้วต้องการครอบครองอาณาจักรนี้ ไปอีกยาวนานหลายภพหลายชาติ อีกนาน กว่าตนเองจะได้ยินได้ฟังพระสัทธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าตนเองจะกลับตัวกลับใจ เป็นสัมมาทิฏฐิขึ้นมา จะได้หลุดพ้นจากอาณาจักรของตนสักทีหนึ่ง อาณาจักรของ ปู่พญามารก็คือกายเวทนาจิตธรรม อาณาจักรนี้มันก็ไม่เที่ยงมันก็มีสภาวะที่เป็นไตรลักษณ์เหมือนกัน นั่นแหละ แต่ถึงจิตใจของเราจะเป็นมารเป็นพญามารเป็นจอมมารกันทุกๆคนก็ตามจิตใจดวงธาตุรู้ของตนนั้น แต่เมื่อได้ยินได้ฟังพระสัทธรรมคำสอนน้อมรับปฏิบัติตามก็สามารถที่จะ กลับตัวกลับใจจากที่เป็น พญามารได้กลับตัวกลับใจเป็นสัมมาทิฏฐิได้ อันเราชาวเราทั้งหลายนั้นก็พยายามที่จะฝึกจิตของเราให้มันเป็นสัมมาทิฏฐินั่นแหละจากมารก็พยายาม มากำหนดจิตใจ ให้ทานรักษาศีลจากภายนอกเข้ามารักษาศีลอยู่เป็นประจำให้ทานเพื่อภายนอกรักษาศีล ทีนี้ก็พยายามที่จะฝึกจิตซึ่งเป็นมารนั่นแหละให้มันมีความเห็นที่ถูกต้อง โดยการทำสมาธิเข้ามากำหนด พุทโธธัมโมสังโฆสัมมาอรหังกำหนดลมหายใจเข้าออกจนจิตสงบเข้ามา จนจิตสงบเข้ามา จนมันสงบเข้ามาหาตนเอง จนตนก็เป็นตน แล้วก็จะเกิดความรู้ชัดว่าตนนั้น กับอาณาจักรของตนนั้นเป็นอย่างไร กำหนดลมหายใจจนจิตใจสงบ เข้ามาที่ตนเอง จนเป็นตนเองจนรู้จักตนเอง จนเห็นตนเองจนเห็น ความเป็นมารของตน คือความเป็นผู้รู้ของตนเมื่อกำหนดลมหายใจละวางความคิดนึกไปเรื่อยๆพยายามที่จะไม่ไปคิดถึง อาณาจักรของตนคือกายเวทนาจิตธรรม ซึ่งเป็นอาณาจักร ของตนเป็นอาณาจักร ของตนนั้น ก็พยายามที่จะละวาง ความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายกำหนดดูลมหายใจอยู่จุดใดจุดหนึ่งของร่างกาย จนในที่สุดก็สงบระงับ เข้ามาที่ตน นั่นแหละ สงบเข้ามาระงับที่ตน สงบระงับเข้ามาที่ตน จนตนนั้นมีสภาวะเป็นตนแยกออกจากอาณาจักรของตนแยกออกจากกาย ซึ่งเป็นอาณาจักรของตน จนตนนั้นแยกออกจากอาณาจักรคือเวทนาคือความรู้สึกนึกคิดดีชั่วของตน แยกออกจากธรรมารมณ์ของตน ตนเป็นตน ตนสงบ ระงับ จากกายจากความคิดนึกปรุงแต่งอยู่ตนเป็นตนสงบอยู่รู้ชัดในตน ถ้าสงบละเอียดเข้าไปลึกซึ้งแล้วก็ มันก็มีแต่สภาวะผู้รู้ล้วนๆเรียกว่ารู้ในรู้ล้วนๆเหมือนว่าโลกนี้ไม่มีเหมือนว่าอาณาจักรของตนนั้นหายไปจากตนเลย เมื่อนั้นนะ บุคคลที่กำหนดลมหายใจนานๆไปจิตมันเกิดสงบระงับเข้ามาที่ตนเองเหลือแต่ตนเองสภาวะแห่งตนล้วนๆเป็นผู้รู้ล้วนๆรู้ในตนล้วนๆรู้ในตนอย่างเดียวไม่ได้รู้กายเวทนาจิตธรรมเลย สามารถเข้าสู่สมาธิขั้นนั้นได้เรียกว่าอัปปนาสมาธินั่นน่ะมันจะมีแต่รู้ตนเองล้วนๆโดยที่ไม่ได้รู้อะไรในโลกนี้ก็ไม่ได้รู้โลกใบนี้โลกกลมๆใบนี้ก็ไม่ได้ไปรู้ โลกคือกายเวทนาจิตธรรมซึ่งเป็นโลกภายในซึ่งเป็นอาณาจักรของตนซึ่งตนมาอาศัยอยู่ซึ่งตนอาศัยอยู่ในอาณาจักรนี้อยู่เป็นประจำ เมื่อตนกำหนดลมหายใจ พยายามละวางกายเวทนาจิตธรรมกำหนดลมหายใจอยู่จุดใดจุดหนึ่งนานๆไปมันจะสงบระงับเข้าไป หากว่ามันเป็นสมาธิที่แน่วแน่ เป็นอัปปนาสมาธิแล้วไซ มันก็จะเหลือแต่สภาวะผู้รู้ล้วนๆรู้ในตนเองล้วนๆไม่ได้รู้กายเวทนาจิตธรรมอันใดเลย เมื่อนั้นเหมือนว่าโลกนี้ไม่มีเลยจริงๆคนอื่นก็ไม่มี มีแต่เราตนเดียวผู้เดียวเท่านั้นรับรู้ในตน รู้ในรู้ตนเองอย่างเดียวดูดดื่มในสภาวะรู้ในรู้ล้วนๆนั้น ไม่เกี่ยวกับกายเวทนาจิตธรรมเลยไม่เกี่ยวกับอาณาจักรของตนตนเป็นตน เรียกว่าสงบเข้าถึงจิตเดิมจิตแท้จิตผู้รู้หรือใจแท้จิตแท้ของตนนั่นเอง เรียกว่าสงบเข้าไปถึงตัวพญามารตัวโจร นั่นแหละ แล้วทีนี้เมื่อสงบเข้ามาถึงตัวโจร ระงับจากกายเวทนาจิตธรรมถ้าใครทำสมาธิอย่างสูงเนี่ยมันจะเข้าไปสู่สมาธิระดับนี้มันเป็นสมาธิที่ระลึก ที่ลึกมากเลยล่ะผู้ฟังเอ๋ย มันเป็นสมาธิที่ลึกมาก จนว่าเหมือนว่าโลกนี้ไม่มีเลยแหละ อาณาจักรของตนที่ตนมาอาศัยอยู่ที่ตนอาศัยอยู่เป็นประจำ คือกายเวทนาจิตธรรม ในระยะเวลานั้น เหมือนว่าไม่มีเลยหายไปเลย ไม่มีความรู้สึกนึกคิดโผล่ขึ้นมาไม่มีธรรมอารมณ์ใดๆทั้งสิ้น ไม่ได้รู้กายเวทนาจิตธรรมด้วย การรู้กายเวทนาจิตธรรม เพื่อพิจารณากายเวทนาจิตธรรมรู้แบบพิจารณากายเวทนาจิตธรรมเพื่อทำลายอาณาจักรของตนออกไป เพื่อทำลายอาณาจักรของตน ทำลายหลานพญามารคือความเห็นผิดในกายเวทนาจิตธรรมการพิจารณาการออกรู้กายเวทนาจิตธรรมพิจารณากายเวทนาจิตธรรมเพื่อทำลายอุปาทานตัณหาอุปาทาน ซึ่งเป็น ลูกพญามาร เมื่อตนเองสงบระงับ รู้ตนเองจำเพาะตนอย่างนั้นนะขณะนั้นมันก็พิจารณาอะไรไม่ได้มันมีแต่สภาวะจิตผู้รู้ตนเองล้วนๆรู้ในรู้ล้วนๆ เหมือนว่าโลกนี้ไม่มี เหมือนว่ากายเวทนาจิตธรรมนี้ไม่มี ทั้งที่กายเวทนาจิตธรรมที่ตนเคยอาศัยอยู่นั่นน่ะเหมือนว่าไม่มีเลยตอนนั้น มีแต่รู้ในรู้ล้วนๆจริงๆมันเป็นสมาธิสมถะที่ยอดเยี่ยม เรียกว่าอัปปนาสมาธิ รู้ในตนล้วนๆดูดดื่ม รู้ในรู้นั้น เหมือนว่าโลกนี้ไม่มีจริงๆเหมือนว่าตนนั้นอยู่ผู้เดียวจริงๆ เป็นตนล้วนๆจริงๆเป็นไทยแก่ตนจริง เป็นตนจริงๆไม่เกี่ยวกับอาณาจักรของตนคือกายเวทนาจิตธรรมซึ่งเป็นอาณาจักรของตนตนคือพญามารคือจอมโจร เมื่อทำสมาธิเข้ามาสู่สภาวะตนของตนแล้วทีนี้ มันจอมมารคือผู้รู้นั้นก็จะกลับใจ หัดออกรู้ออกเห็นหัดออกรู้ออกเห็นออกพิจารณากายเวทนาจิตธรรม เรียกว่าพิจารณากายเวทนาจิตธรรมออกรู้ออกเห็นออกพิจารณากายเวทนาจิตธรรมซะ จนมันเกิดความเข้าใจเห็นชัดรู้ยิ่งในกายเวทนาจิตธรรมรู้ยิ่งในอาณาจักรของตน แล้วเพื่อจะได้ ทำลาย จิตผู้รู้นั้นนะมันเป็นจิตของเรานะจากที่มันมีความเห็นผิดก็กลับตัวกลับใจ มีความเห็นผิดเดินศีลสมาธิปัญญาเดินสติสมาธิปัญญาตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระศาสดาเอกของโลก ทีนี้ตนเองจะเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าแล้วไม่ยอมเป็นพญามารอีกต่อไปแล้วยอมตนเองจะพยายามยอมศิโรราบต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พอยอมแล้ว ยอมพระพุทธเจ้าแล้วคราวนี้ ยอมให้พระพุทธเจ้า ถอนเขี้ยวถอนเล็บนะ ตนเองก็ยินดีด้วยเต็มใจที่จะกลับตัวกลับใจ จากที่ตนเป็นพญามารมาตลอดต่อจากที่ตนนั้นครอบครองโลกใบนี้มาตลอดครอบครองธาตุสี่ขันธ์ห้าครอบครองกายเวทนาจิตธรรมมาโดยตลอดแล้ว ตนเองก็มีความเบื่อแล้วล่ะเพราะครอบครองอาณาจักรนี้ครอบครองโลกใบนี้ครอบครองอาณาจักรคือกายเวทนาจิตธรรมมานานแสนนานครับ มานานแสนนานแล้ว ตนเองครอบครองอาณาจักรคือโลกใบนี้คือกายเวทนาจิตธรรมตนเองครอบครองอาณาจักรนี้มานานแสนนานแล้วหลายภพหลายชาติแล้ว เกิดความเบื่อแล้ว เพราะว่ารู้ว่าอาณาจักรของตนนี้มันก็ไม่เที่ยงโลกใบนี้ที่ตนเองครอบครองมานาน รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์ย่อลงมาคือกายเวทนาจิตธรรมซึ่งเป็นอาณาจักรที่ตนอาศัยอยู่เป็นประจำตนเองก็เกิดความเบื่อเพราะตนเองนั้น เมื่อตนเองสงบไปเป็นตนเองเป็นสมาธิอย่างนั้น แล้วตนเองก็ออกวิปัสสนาออกรู้ออกเห็นกายเวทนาจิตธรรมด้วยการพิจารณาซ้ำๆซากๆจนตนเองเห็น เพราะตนเองนั้น จนตนเองเห็นความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตนของอาณาจักรรู้ว่าอาณาจักรของตนนี้มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน สักวันหนึ่งตนเองก็ต้องจากมันไปอาณาจักรของตนคือกายเวทนาจิตธรรมมันมีสภาวะไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนอาศัยที่ว่าตนเองได้ยินได้ฟัง สดับรับฟัง คำสอนของพระพุทธผู้ยิ่งใหญ่นั้น ตนเองก็ยอมน้อมที่จะ น้อมยอมรับที่จะปฏิบัติตาม จนตนเองก็พยายามมารักษาศีล จากที่ตนเองเป็นมารเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นมารลูซิเฟอร์เป็นซาตานเป็นพญามาร ตนเองก็มีความเห็นชอบพอใจศรัทธายอมพระพุทธเจ้ายอมต่อคำสอนของท่าน มาดำเนินมาปฏิบัติตามศีลตามสติสมาธิปัญญา กำหนดลมหายใจจนสงบเข้ามาที่ตนล้วนๆจนเข้าถึงสภาวะรู้ในรู้ล้วนๆ เหมือนว่าโลกนี้ไม่มีเหมือนว่าอาณาจักรของตนก็หายไปเลยในระยะเวลานั้น พอเวลาตนเองคลายตัวออกมารับรู้ออกมาสัมผัสกายเวทนาจิตธรรม ก็มาสัมผัสกับอาณาจักรของตนเหมือนเดิม เมื่อตนเองคลายออกจากสมาธิคลายออกจากสภาวะตนของตนล้วนๆนั้น คลายตัวรับรู้ออกมารับรู้กายเวทนาจิตธรรม คลายตัวออกมา มารับรู้คลายตัวออกมา รับรู้กายเวทนาจิตธรรมออกมาคลายตัวออกมาคือรับรู้ออกมารับรู้กายเวทนาจิตธรรมออกมาแล้วก็มาพิจารณากายเวทนาจิตธรรม เพื่อทำลายความเห็นผิดออกไปทำลายหลานพญามารของตน ทำลายพิจารณากายเวทนาจิตธรรมละเอียดขึ้นไปอย่างกลางละเอียดขึ้นไปก็ จะทำลายตัณหาอุปาทานลูกของพญามารพิจารณากายเวทนาจิตธรรมต่อไปทำความสงบเข้ามาที่ตนออกพิจารณากายเวทนาจิตธรรมต่อไปเพื่อทำลายตัณหาอุปาทานพ่อแม่ของพญามาร แล้วก็ออกพิจารณากายเวทนาจิตธรรม จนทำลายความหลง ในอาณาจักรของตนใน อาณาจักรของตนนั้น จนตนนั้นปล่อยวางกายเวทนาจิตธรรม ออกหมดเหลือแต่ตนแล้วตนนั้นจะพิจารณาดับสภาวะของตนเข้าถึงสภาวะของภาวะแห่งพระนิพพาน นั่นแหละเรียกว่าธรรมจักรมันออกจากเป็นตนแล้วออกพิจารณากายเวทนาจิตธรรมจนปล่อยวางหมดเกลี้ยงเหลือแต่ตนแล้วตนนั้นย้อนพิจารณาดับตนเพราะตนมันยังหลงในตนเมื่อตนย้อนพิจารณาดับตนมันก็จบ นั่นแหละ เอาแค่นี้ก่อนนะเอวัง